สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาประกอบ อ่า
ถอดประกอบครับ ถอดประกอบปั๊ม อี ที ครับทุกรุ่นนะครับ เป็นปั๊มของ อี ที มันจะใช้รวมกันหมดทุกรุ่นนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีถอดนะครับ อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ไอ้สำหรับผู้ที่เก่งเราก็ เดินผ่านไปได้ครับผม อันดับแรกเลยครับเราจะมาถอดไอ้ เขาเรียกว่านี่น็อตวาล์วปั๊มนะครับออกก่อนเริ่มแรกครับ ถอดออกมาแล้ว นะครับ นี่จะเป็น ไอ้น็อตลิ้นทรงครับ น็อตวาล์วปั๊มมาละ นี่จะเป็นตัว วาล์วปั๊มครับ จับถอดออกมาแล้วคือ ต่อไปก็ ข้อออกครับนี่ส่วนประกอบของลูกปั๊ม ส่วนประกอบของลูกปั๊ม ครับ ถอด กิ๊บล็อกออกนะครับแต่จะมีกิ๊บล็อกอยู่ ข้างล่างครับวิธีการถอดก็คือกดหัวปั๊มลงไป ครับกดหัวปั๊มลงไปจังซี่ กดหัวปั๊มลงไปแล้วก็หา เหล็กดูดครับแม่เหล็กลำโพงดูดออกครับมันก็จะหลุดออกอย่างนี้ ครับ ถอดออกมา แล้วชิ้นส่วน ครับ จะได้อย่างนี้ ล้างเบนซินสักหน่อยครับ ล้างเบนซิน ทำความสะอาด ครับเนี่ยจับตรงตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่ถอดตรงนี้คือเราจะจะจับตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้มาร์กมันเคลื่อน ครับใช้ลมเป่าสักนิดนึง ครับ ครับผมไอ สาเหตุที่เปลี่ยนนี่คือว่าเครื่องเร่งบ่ค่อยติดมือแล้วก็ เบาบ่ค่อยได้นะครับอันนี้เป็นลูกปั๊มตัวใหม่นะครับของบอสครับ ของบอสก็คือเทียบแท้นะครับแต่ว่าบ่แม่นแท้เทียบแท้ซื่อๆครับผม ทางร้านใส่ เป็นลูกปั๊มยี่ห้อนี้นะครับ ครับผมวิธีการใส่เริ่มต้นก็คือเนี่ย จับลักษณะนี้นะครับมือหนึ่งดัน ตัวเคลียร์ปั๊มเนี่ยประกอบไว้จังซี่ครับ แล้วก็สังเกตเบิ่งข้างในนะครับมันสิ มีเดือยนะครับมีเดือยล็อกครับ แต่มันสิตรงกับตัวนี้นะครับให้มันตรงกันที่การเอาเขาคือเอาเขาไปจังซี่ ครับเอาเข้าไป เคลียร์มันเล็กน้อย ครับ เคลียร์มันเล็กน้อย เข้าปะวะ เข้าอย่างเล็กน้อยนะครับครับเข้าแล้ว ครับ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่วาล์วปั๊มนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนประกอบตัวนี้ก็สิมี สปริงครับ แล้วก็แหวนทองแดง แล้วก็ตัวนี้เป็นวาล์วปั๊มนะครับ ใส่เข้าไปจั่งซี้ ตัวนี้ยังดีอยู่ครับ บ่มีปัญหาก็เลยบ่ได้เปลี่ยน ครับที่เราใส่เข้าไปเลยแล้วคันเข้าไป ครับ พอตึงมือจักหน่อยก็พอ ครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือใส่สปริงเข้าไป ครับ ใส่สปริง แล้วก็ ใส่สปริงเข้าไปแล้ว แล้วก็ ใส่สปริงเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวเข็มปั๊มนะครับ เนี่ยวิธีการก็คือใส่เข้าไปจั่งซี้ ใส่เข้าไปจั่งซี้ แล้วก็เอาเข้าไปนะครับ เบิ่งตามมาร์กนะครับ มันสิมีมาร์กคือว่า ตัวตัวเนี่ย ตัวที่มนๆนี่สิอยู่ด้านบนนะครับ ตัวเป็นเหลี่ยมสิอยู่ข้างล่างครับ วิธีการคือเอาเข้าใส่เข้าไปเลย ครับ ใส่เข้าไป ครับ ไปพยายามแบบ เคลื่อนหา จังหวะที่มันสิลงไปได้นะครับ เนี่ยลงไปแล้ว คือต้องกดลงไปได้นะครับ นี่คือเขาล็อกแล้ว มันกดลงจั่งซี้ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ ตัวนี้นะครับจะเกิดหยังน่าจะเป็นลูกกลิ้ง โดยตัวนี้อย่าลืมแหวนนะครับ มันสิมีแหวนอยู่ ใส่แหวนเข้าไปนำ ครับ แล้วก็พลิกตัวนี้ให้มันตรงกับเดือย ครับ เนี่ย กดเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ตัวนี้ ครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นการเซตสมบูรณ์ ทีนี้เราก็มาทดสอบเบิ่งว่ามันอันที่เราประกอบไปมัน มันใส่ได้บ่โดยการเอาเข้าเครื่องแล้วก็หมุนควงเบิ่งครับผม ครับ ก็ จบวิธีการ ส่ำนี้นะครับ วิธีการใส่ปั๊มครับ ครับผมขอบคุณครับ